ครับสวัสดีครับผมทนายวีรยุทธนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้ค่าปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ผู้จัดการมรดกเนี่ยโอนที่ดินยักยอกให้คนอื่นไม่แบ่งมรดกให้กับทายาทศาลเคยตัดสินให้ติดคุกกี่ปีคะ เคยตัดสินให้ติดคุกกี่ปีครับทนายวีรยุทธแต่ก่อนจะเข้าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะแฟนคลับท่านใดสนใจที่จะปรึกษาหรือว่าจ้างทนายวีรยุทธเกี่ยวกับการขอตั้งผู้จัดการมรดกทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศไทยหรือจะทำพินัยกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะโทรศัพท์ติดต่อกันมาได้นะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับกรณีที่ผู้จัดการมรดกนั้น โอนที่ดินให้คนอื่นนะฮะไม่แบ่งปันมรดกตรงนี้ให้กับทายาทนะฮะศาลเคยตัดสินให้จำคุกกี่ปีนะฮะเราก็ต้องไปดูตัวบทกฎหมายก่อนนะครับว่าในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 353 354 เนี่ยนะฮะ พวกการที่ผู้จัดการมรดกนะฮะได้รับคำสั่งในการแต่งตั้งจากศาลนะฮะแล้วก็นะฮะ เบียดบังเอาทรัพย์สินนั้นเป็นของตนเองหรือผู้อื่นโดยทุจริตเนี่ยนะฮะ มีโทษนะฮะจำคุกทีนี้ครับสมมุติว่าตัวผู้จัดการมรดกเนี่ยนะฮะ ได้มีการ จดทะเบียนยกที่ดินมรดกเนี่ยให้กับคนอื่นโดยเสน่หานะฮะซึ่งคนอื่นเนี่ยนะแน่นอนว่าไม่ใช่ทายาทของเจ้ามรดกที่เป็นผู้เสียชีวิตนะฮะ คำถามก็คือว่า ศาลเนี่ยจะมีการลงโทษจำคุก จำเลยอย่างไรนะฮะ จำเลยอย่างไรนะฮะ ทีนี้ครับเราต้องไปดูครับว่าการลงโทษในคดีอาญาเนี่ยนะฮะในกรณีที่ผู้จัดการมรดกเนี่ยโอนที่ดินให้คนอื่นเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องเป็นดูไปนะฮะกระทงความผิด กระทงนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระหรือไม่ต่างเจตนาหรือไม่ นะฮะซึ่งในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2031/2566 นะฮะตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2566 นะวินิจฉัยนะครับว่า นะการที่ผู้จัดการมรดกนะโอนที่ดินจำนวน3ครั้ง3วันนะ ต้อง ตัดสินจำคุกผู้จัดการมรดกนะกระทงละ3ปี นะเมื่อ สมมุติว่าโอนวันที่1นะก็เป็นการยักยอกนะฮะก็3ปี โอนวันที่10นะก็เป็นการโอนครั้งที่2ก็ยักยอกครั้งที่2ก็อีก3ปี โอนวันที่อะไรฮะ โอนครั้งที่3วันที่20นะฮะ ก็เป็นการยักยอกมรดกจำคุกอีก3ปีรวมวันที่1วันที่10วันที่20นะฮะจำคุกทั้งหมดเท่าไหร่ครับ9ปีนะฮะอันนี้ก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งศาลฎีกาเนี่ยอันนี้คือโดยสรุปว่าพิพากษาจำคุกนะฮะผู้จัดการมรดกกระทงละ3ปีนะฮะปรับกระทงละ 9,000 บาทนะจำคุกรวม9ปีและปรับ 27,000 บาททางนำสืบของจำเลยที่1ผู้จัดการมรดกเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กระทงละ1ใน3ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา78คงจำคุกกระทงละ2ปีและปรับกระทงละ 6,000 บาทรวม3กระทงเป็นจำคุก6ปีและปรับ 18,000 บาทโทษจำคุกนะฮะให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด3ปีนะครับ ก็คือแม้จำเลยที่1นะต่อสู้คดีนะแต่ถ้าศาลฎีกานะเห็นว่าจำเลยที่1นั้น เป็นพี่ชายของทายาทก็คือคนที่มาฟ้องโจทก์ร่วมนะจำเลยที่1มีอาชีพเป็นหลักแหล่งอายุ73ปีถือว่านะฮะอายุสูงมากแล้วประกอบกับจำเลยที่1นั้นที่เป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยมิได้โอนทรัพย์มรดกนะฮะให้แก่บุคคลภายนอกครอบครัว หากแต่โอนให้แก่มารดาของโจทก์ร่วมและจำเลยที่1เองถ้าศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยที่1คืนที่ดินทรัพย์มรดกพิพาททั้ง35แปลง เป็นประโยชน์แก่โจทก์ร่วมแล้วนะหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาแทนนะความเสียหายที่เกิดแก่โจทก์ร่วมที่เป็นผู้เสียหายที่เป็นทายาทที่ไม่ได้รับมรดกเนี่ยจึงไม่มากนัก พฤติการแห่งคดีจึงไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะศาลฎีกาเห็นสมควรให้โอกาสจำเลยที่1กลับตัวเป็นคนพลเมืองดีและประกอบอาชีพสัมมาเลี้ยงชีพดูแลตัวเองและครอบครัวโดยรอการลงโทษนะฮะก็หมายความว่านะฮะ จำเลยที่1ผู้จัดการมรดกเนี่ยแม้โอนมรดกให้กับบุคคลภายนอกจริงนะฮะศาลฎีกาให้จำคุก6ปีนะฮะแต่กระทงละ3ปีนะลดโทษให้อีกนะและก็ให้ปรับให้เพื่อให้หลาบจำนะฮะ ศาลฎีกาก็มีอำนาจนะฮะให้รอการลงโทษไว้นะแม้จำเลยจะไม่ได้รับสารภาพแต่การนำสืบของจำเลยและประกอบกับอายุเนี่ยสูงมากแล้วนะฮะก็ให้โอกาสจำเลยผู้จัดการมรดกเนี่ยในการที่จะปรับตัวเป็นคนเป็นพลเมืองดีนะอันนี้คือเนื้อหาที่ศาลฎีกานะฮะให้ลงโทษจำคุกผู้จัดการมรดกว่าจำคุกกี่ปีตามชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดของเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ <coughs> ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะฮะ คำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่ 2031/2566 นะฮะตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2566 เนี่ยนะฮะทายาทนะฮะเขาได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะฮะแล้ว ก็ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้นะฮะการฟ้องผู้จัดการมรดกยักยอกเนี่ยก็มีช่องทางไว้2ช่องทางคือ1เราไปแจ้งความก็ได้นะครับ2ก็คือจ้างทนายความวีรยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้ฟ้องนะฮะทีนี้ในคำฟ้องของเขาเนี่ยนะฮะก็ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา352 353 354ก็คือผู้จัดการมรดกยักยอกแหละครับถ้าสรุปนะฮะแล้วก็ให้คืนที่ดิน35แปลงนะให้แก่กองมรดกนะฮะหรือทายาทนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดคืนที่ดินไม่ได้เช่นขายให้คนภายนอกก็ให้ใช้ราคาทรัพย์จำนวน 2,746,000 บาทนะ ซึ่งศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาให้ลงโทษจำคุกจำเลยที่ 1 ผู้จัดการมรดกนะฮะและยกฟ้องจำเลยที่2นะฮะคำถามก็คือจำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก และจำเลยที่2เนี่ยเป็นใครนะจำเลยที่2เนี่ยเขาก็คือใครครับเขาก็คือนะฮะ ผู้รับมอบอำนาจในวันที่ไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์นะที่สำนักงานที่ดิน ซึ่งจำเลยที่2นั้นเป็นตัวแทนนะฮะฟังให้ดีนะครับจำเลยที่2เป็นตัวแทนของจำเลยที่1ที่เป็นผู้จัดการมรดกฉะนั้นจำเลยที่2เนี่ยไม่ได้โอนที่ดินมรดกเป็นของตัวเองเพียงแต่หน้าที่ทำการแทนจำเลยที่1ดังนั้นจำเลยที่2ไม่ได้มีเจตนาที่จะยักยอกด้วยนะครับ ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาจึงพิพากษายกฟ้องจำเลยที่2ผู้รับมอบอำนาจนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นจำเลยที่2เนี่ยก็ต้องไปสู้คดีแบบนี้นะครับว่าเป็นเพียงผู้รับมอบอำนาจในการไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินนะครับ ศาลฎีกาเนี่ยวินิจฉัยนะครับว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่ได้โต้แย้งในชั้นฎีกานะเรานายดีลกผู้ตายกับนางสว่างจดทะเบียนสมรสกันเมื่อปีพ.ศ. 2493 และจดทะเบียนหย่ากันวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2510 นะฮะผู้ตายถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ 29 มีนาปี พ.ศ. 2548 และศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้จำเลยที่ 1 เป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2548 ผู้ตายมีทรัพย์มรดกเป็นที่ดินประมาณ 50 แปลง และเงินฝากในธนาคารประมาณ 2 ล้านบาทจำเลยที่ 1 โจทก์ร่วมนายผู้ชงและนายศิริศักดิ์ต่างเป็นบุตรนะฮะของผู้ตายกับนางสว่างนางสาวประทินเป็นบุตรของผู้ตายแต่ต่างมารดากันก็คือ ผู้โตผู้เจ้ามรดกเป็นผู้ชายแน่นอนนะครับแต่มีเมียหลายคนนะฮะนางคณิษฐาเป็นบุตรบุญธรรมของผู้ตายนายศิริศักดิ์ถึงแก่ความตายมีนายจิรวัฒน์บุตรชายผู้รับมรดกแทนที่จำเลยที่1นะในฐานะผู้จัดการมรดกนะของผู้ตายแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่นางสาวประทินกับนางสาวคณิษฐาจนเป็นที่พอใจและบุคคลทั้งสองไม่ขอรับส่วนแบ่งทรัพย์มรดกของผู้ตายอีกต่อมาวันที่ 10 สิงหาปี 48 จำเลยที่ 1 จดทะเบียนโอนที่ดินโฉนดเลขที่จุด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 ตำบลหนองควายอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ 8 พฤศจิกายน 48 จำเลยที่ 1 จดทะเบียนโอนโฉนดที่ดินเลขที่จุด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 และวันที่ 9 ธันวาคม 2549 จำเลยที่ 1 จดทะเบียนโอนโฉนดที่ดินเลขที่จุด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 วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2552 จำเลยที่ 1 จดทะเบียนโอนโฉนดเลขที่จุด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 รวมที่ดินทั้งหมดสิ้น 35 แปลงก็ที่ทนายบอกว่าต่างกรรมต่างวาระนะครับ 3 วันมาเป็นชื่อของจำเลยที่ 1 ในฐานะผู้จัดการมรดกของผู้ตายต่อมาโจทก์เลื่อนยื่นคำร้องขอถอนจำเลยที่ 1 ออกจากการเป็นผู้จัดการของผู้ตายและขอให้ตั้งโจทก์ร่วมเป็นผู้จัดการมรดกแทนวันที่ 1 ธันวาคมปี 59 ศาลต้นมีคำสั่งให้ถอนจำเลยที่ 1 ออกจากการผู้จัดการมรดกของผู้ตายและให้ตั้งโจทก์ร่วมเป็นผู้จัดการมรดกแทนวันที่ 27 เมษายนปี 60 ศาลอุทธรณ์พิพากษา 6 พิพากษากลับให้ยกคำร้องของโจทก์ร่วมวันที่ 24 ตุลา 61 ศาลฎีกาพิพากษายืนศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาดังกล่าวเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 62 ระหว่างพยานพิจารณาของศาลฎีกาโจทก์ร่วมไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาหล่มสักปรากฏว่า จำเลยที่1ซึ่งเป็นผู้รับโอนที่ดินจำนวน35แปลงในฐานะผู้จัดการมรดกได้โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าวมาเป็นของตนเองในฐานะส่วนตัวแล้วโอนที่ดินทั้งหมดไปเป็นกรรมสิทธิ์ของนางสว่างผู้เป็นมารดาของจำเลยที่1และโจทก์ร่วมรวม3ครั้ง3ครั้งด้วยกันนะครั้งที่1วันที่20ตุลา60นะครับครั้งที่2วันที่18ธันวา60และครั้งที่3วันที่12มกราคมปี61นะครับมาเป็นของจำเลยที่1และจดทะเบียนโอนที่ดินทั้ง14แปลงให้แก่นางสว่างในการจดทะเบียนรับโอนที่ดินทั้ง3ครั้งมีจำเลยที่2ภรรยาของจำเลยที่1เป็นผู้รับมอบอำนาจนางสว่าง เป็นผู้ดำเนินการแทนโจทก์ร่วมจึงไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีจำเลยที่1นะครับผู้จัดการมรดกศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องจำเลยที่2คดีของโจทก์จำเลยที่2คู่ความไม่อุทธรณ์นะฮะจึงมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ร่วมว่าการกระทำของจำเลยที่1ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกนั้นมีความผิดตามฟ้องหรือไม่โจทก์ร่วมฎีกาสรุปว่าจำเลยที่1นะครับผู้จัดการมรดกไม่ประสงค์ให้ทายาทของเจ้ามรดกแต่ละคนได้รับแบ่งปันทรัพย์มรดกตามส่วนที่แต่ละคนพึงมีได้พฤติการของจำเลยที่1บ่งชี้ว่าจำเลยที่1มีเจตนาเบียดบังที่ดินทรัพย์มรดกที่ดินเป็นของตนเองหรือบุคคลที่3โดยทุจริตการกระทำของจำเลยที่1จึงเป็นความผิดตามฟ้องหรือไม่เห็นว่า ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ต้องจัดการในการแบ่งปันทรัพย์มรดกของเจ้ามรดกให้เสร็จสิ้นไม่ว่าทรัพย์สินประเภทใดๆให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ6ลักษณะ4ตามส่วนแห่งสิทธิทายาทที่แต่ละคนจะมีสิทธิ์ได้รับเมื่อจำเลยที่1เป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลย่อมมีหน้าที่จัดการทรัพย์และแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทของเจ้ามรดกตามกฎหมาย และการกระทำของจำเลยที่1จะเป็นความผิดฐานยักยอกหรือไม่นอกจากต้องมีองค์ประกอบภายนอกที่จำเลยที่1กระทำการโดยโอนที่ดินรวม35แปลงตามฟ้องแล้วยังต้องประกอบด้วยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา59ซึ่งเป็นการรู้สำนึกในการกระทำอันเป็นเจตนาทั่วไปและต้องพิจารณาด้วยว่าเป็นการกระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา1วงเล็บ1ที่หมายความว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นหรือไม่ ข้อเท็จจริงได้ความว่า จากนางสาวนางอรวรรณนะนักวิชาการที่ดินชำนาญการสำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาหล่มสักนะก็คือโจทก์นะเอา ตัวพนักงานที่ดินที่รับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมในวันโอนกรรมสิทธิ์นะชื่อนางอรวรรณนะมาเบิกความเป็นพยานยืนยันโจทก์ว่าเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2560 จำเลยที่1ในฐานะผู้จัดการมรดกมายื่นคำขอจดทะเบียนโอนที่ดินดังกล่าวทั้ง8แปลงให้แก่นางสว่าง โดยมีจำเลยที่2เป็นผู้รับมอบอำนาจมาดำเนินการแทนก่อนนะฮะเนี่ยก่อนอันนี้ทนายจะเจอทุกเคสก่อนจดทะเบียนโอนโฉนดที่ดินให้นะฮะเจ้าพนักงานที่ดินหรือพยานในคดีนี้เนี่ยนะได้สอบถามถึงจำนวนทายาทของเจ้ามรดก นะก็คือทำบัญชีเครือญาติไว้ที่สำนักงานที่ดินอีกชั้นหนึ่งและแจ้งให้จำเลยที่1ผู้จัดการมรดกทราบแล้วว่า ในการจดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกต้องมีการแบ่งปันให้กับทายาทด้วยแต่จำเลยที่1เนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าประสงค์จะโอนที่ดินให้กับตนเองพยานซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยจึงดำเนินการให้นะและยังเอาเอกสารที่มีการสอบปากคำในที่สำนักงานที่ดินเนี่ย เป็นบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนของนางปันสิดานักวิชาการที่ดินชำนาญการ เป็นพยานหลักฐานโดยจำเลยที่1ผู้จัดการมรดกยอมรับข้อเท็จจริงว่าได้มีการทำบันทึกดังกล่าวที่สำนักงานที่ดินเจ้าหน้าที่ได้เตือนแล้วว่าในการแบ่งปันมรดกนั้นจะต้องมีการแบ่งปันให้กับทายาททุกคนตามส่วนที่เขาได้รับนะ มิฉะนั้นจะต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญานะ โดยจำเลยที่1ได้ให้คำรับรองตามบัญชีเครือญาติว่านอกจากจำเลยที่1แล้วยังมีทายาทอื่นซึ่งมีสิทธิ์รับมรดกของเจ้ามรดกซึ่งรวมถึงโจทก์ร่วมด้วย ทั้งนี้นะฮะทั้งนี้เจ้าพนักงานที่ดินได้แจ้งในวันดังกล่าวแล้วว่าการโอนที่ดินดังกล่าวจำเลยที่1ผู้จัดการมรดกอาจต้องรับผิดต่อทายาทอื่นทั้งทางแพ่งและทางอาญาและอาจถูกฟ้องทายาทอื่นฟ้องร้องในคดีนี้บ่งชี้ให้เห็นแล้วว่านะฮะศาลฎีกาวินิจฉัยว่าบ่งชี้ให้เห็นว่าก่อนจดทะเบียนโอน นะผู้จัดการมรดกรู้ดีว่าตนนั้นมีหน้าที่ต้องแบ่งปันที่ดินทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทผู้มีสิทธิ์ทุกคน แต่จำเลยที่1ยังคงยืนยันนะโดยขอรับผิดชอบโดยความเสียดายใดๆและลงชื่อไว้เป็นหลักฐาน เชื่อว่านะ นางสว่างผู้เป็นมารดานะฮะนะ รู้อยู่แล้วนะฮะว่าที่ดินตรงนี้นะฮะเป็นทรัพย์มรดกที่จำเลยที่1ผู้จัดการมรดกนะฮะมี หน้าที่ต้องโอนให้กับทายาทนะทุกคนตามกฎหมายนะ อันนี้ก็คือสาระสำคัญของมันนะ ก็แสดงว่าผู้จัดการมรดกนั้นมีความผิดนะเราเลยเอาเรื่องของที่ทางปฏิบัติเนี่ยนะฮะเอา พยานก็คือเจ้าพนักงานที่ดิน แล้วก็บันทึกคำให้การชั้นสอบสวนที่สำนักงานที่ดินว่าเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับว่าก่อนที่ผู้จัดการมรดกนะจะโอนที่ดินให้กับทายาทคนอื่นนะเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยได้แจ้งนะครับว่า ผู้จัดการมรดกเนี่ยอาจต้องถูกทายาทคนอื่นเนี่ย ฟ้อง เป็นคดีแพ่งและคดีอาญาแต่ผู้จัดการมรดกยังคงยืนยันจะโอนที่ดิน ให้กับคนอื่นโดยเสน่หานะฮะซึ่งคนอื่นนั้นไม่ใช่ทายาทนะฮะฉะนั้นผู้จัดการมรดกก็ต้องรับผิดนะรับผิดก็คือจำคุกนะครับกระทงละ3ปีรวม3ครั้งก็คือ9ปีนะฮะลดโทษให้นะฮะเพราะมีเหตุบรรเทาโทษนะอายุมากแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้โอนให้กับบุคคลภายนอกนะฮะโอนให้กับแม่ของจำเลยที่1ที่เป็นผู้จัดการมรดกแต่ไม่ใช่ทายาทนะฮะศาลฎีกาก็เลยให้รอการลงโทษไว้นะฮะสรุปจำคุก6ปีรอการลงโทษไว้3ปีและปรับอีก 18,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาทรัพย์จำนวน 1,373,000 บาทนะฮะอันนี้ก็คือเนื้อหาของเรื่องที่ทนายพูดในวันนี้นะฮะแฟนคลับท่านใดนะฮะพูดกันอีกครั้งนะครับสนใจปรึกษาหรือว่าจ้างทนายวิทยการขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกออนไลน์หรือจัดทำพินัยกรรมวันนี้ได้แล้วทั่วประเทศไทยนะฮะก็จะมีการมัดจำส่งเอกสารนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ